ทำช่อง TikTok เดือนเดียวก็สามารถทำเงินได้ค่ะ ช่อง TikTok มีด้วยกัน 3 แบบนะคะ แบบที่ 3 เนี่ยเป็นช่องที่สามารถทำเงินได้ง่ายและไวที่สุดค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากมีรายได้บน TikTok นะคะ ฟังคลิปนี้ 2 รอบไปเลยค่ะ และอย่าลืมกดหัวใจกดบันทึกไว้ในรายการโปรดด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้กลับมาดูซ้ำได้ง่าย ๆ ค่ะ ช่องแบบที่ 1 คือช่องที่มีคลิปเกี่ยวกับภาพความทรงจำค่ะ จะเป็นคลิปไปเที่ยวคลิปไปร้านอาหาร เวลาไปทานอาหารเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอมาอวดเพื่อนๆใช่ไหมคะ ชอบเอามาลงไว้ในช่อง TikTok ประมาณนี้นะคะ ก็เวลามีคนดูหรือว่าคนกดหัวใจให้เยอะๆเราก็จะดีใจใช่ไหมคะ และคลิปประเภทนี้นะคะ ก็จะเข้าถึงผู้คนได้ง่าย แล้วก็จะเป็นไวรัลได้ง่าย ๆด้วยนะคะ แต่ช่องประเภทนี้นะคะ จะไม่สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ เพื่อนๆเลื่อนผ่านไปเลยค่ะ และช่องประเภทที่2นะคะ จะเป็นช่องแบบให้ความบันเทิงนั่นเอง ประเภทตลก สนุกร้องเพลงลิปซิงค์ช่องประเภทนี้นะ TikTok จะชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าผู้คนที่เข้ามาใน TikTok เนี่ยก็เข้ามาเพื่อที่จะหาความบันเทิงนั่นเอง แต่ว่าเราจะต้องสร้างคอนเทนต์หรือว่าให้กับคนดูให้เข้าถึงคนดูให้ได้ เป็นต้นว่าละครสั้นละครเพื่อชีวิตประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีคนดูกันเยอะเยอะเลยใช่ไหมคะ ช่องประเภทนี้นะคะ สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ จะเป็นสินค้าประเภทที่ไม่ค่อยแพงมาก เป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่เราจะต้องไม่หยาบคายเกินขอบเขตนะคะ เพราะเดี๋ยวสปอนเซอร์จะไม่เข้านะคะคนดูเนี่ยจะต้องเข้าถึงความรู้สึก เราจะต้องทำคอนเทนต์ที่เข้าถึงความรู้สึกของคนดูด้วยนะคะ จะเป็นรัก จะเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์ต่างๆ นานานะคะ เพราะว่าคนดูจะชอบค่ะ และช่องแบบที่ 3 นะคะ จะเป็นช่องที่สามารถสร้างรายได้ได้ นั่นก็คือช่องเฉพาะทางค่ะ นั่นเป็นต้นว่าช่องขายช่องสอน ช่องร้านอาหาร ช่องประเภทนี้นะคะ จะสามารถสร้างรายได้ได้ แต่เราจะต้องทำคอนเทนต์ให้เขาชอบให้เขาสนใจทำคอนเทนต์ให้เขาเข้าถึงตัวเราได้ให้เขาเชื่อมั่นในตัวเรา ให้เขาเข้าใจ และเราจะต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยนะคะคอนเทนต์ของเราเนี่ยตรงกับกลุ่มเป้าหมายตรงกับคนประเภทไหนเราจะต้องรู้ตรงนี้ด้วย และทำให้เขาสนใจในคอนเทนต์ของเรานั่นเอง เมื่อเขาสนใจแล้วเขาก็จะเชื่อมั่นในตัวเราที่สำคัญนะคะ จะต้องทำให้เขาจดจำเราได้ด้วยนะคะ เมื่อเขาจดจำเราได้แล้วทีนี้เราก็จะขายอะไรก็ได้ค่ะถ้าเพื่อนๆ ชอบช่องแบบไหนนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาโค้ชณัฐตี้มีคลิปดีๆ ก็จะได้ดูก่อนใครนะคะ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนที่ยังไม่รู้ด้วยนะคะ โค้ชณัฐตี้สอนออนไลน์ สอนสร้างรายได้ด้วยมือถือ สอนสร้างธุรกิจออนไลน์ค่ะ